มาดู ข้อมูลว่า ไอ้ที่ผมพูดเปล่าๆนี่ผมเอามาอย่างไงใช่ไหมผมโม้ผมเดามาหรือเปล่าใช่ไหม พอดี หนังสือเล่มนี้ ทางชมรมจิตวานทำตอนที่ไป โครงการรักเพื่อรักไปตามจังหวัดต่างๆที่จะเกิดภัยพิบัติ ที่ ไม่ว่าจะเป็นเชียงรายภูเก็ต นะครับ จังหวัดสุรินทร์หรือว่า ได้หลายจังหวัดที่โครงการนี้ไป แต่ว่า สิ่งที่ ได้ก็คือประชาชนในจังหวัดมีส่วนน้อยมากที่จะเข้ามารับรู้มารับฟัง เข้าใจไหมฮะ ส่วนมากก็มีแต่ชาวจิตจักรวาลที่ไปด้วย ประมาณ 80% ก็ใช่ไหมอีก 20% ก็แค่ คนแถวๆนั้น เพราะบางคนก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะครับ โครงการนี้ทำไปตั้งนานแล้วตั้งหลายปีแล้วนะ แล้ว พอไม่มีคนสนใจ ก็จะมีภัยพิบัติ ตามอย่างเช่นเชียงราย ที่น้ำท่วมเยอะ แล้วก็แถวภูเก็ตที่ มี ฝนตกแล้วก็น้ำท่วมเข้ามาอย่างเงี้ย มีหลายที่จะต้องรับผล ของ ภัยพิบัตินั้นเพราะว่า จิตวานไปเพื่อที่จะไปบอกรายละเอียด เพื่อเผยแพร่ความรู้ใหม่เป็นธรรมะยุคพลังงานใหม่เพื่อแนะนำแนวทางการพัฒนาจิตสำนึกที่ยั่งยืนเพื่อแจ้งข่าวสารการพัฒนาโลกด้วยมหันตภัยพิบัติต่างๆเพื่อแนะนำวิธียกระดับจิตวิญญาณเพื่อมนุษย์ที่สามารถจะนิพพานปรารถนาจะนิพพานเนี่ย แล้วก็เป็นจิตจวานสัญจร ทำ แต่ว่า คนในจังหวัดนั้นก็ไม่ค่อยมีใครสนใจนะครับไม่ค่อยมีคนสนใจที่จะออกมา ร่วม กับโครงการแล้วก็ทำ นะเพราะว่าการไปที่นั้นก็เพื่อ เขาเรียกเพื่อไปเขียนแผ่นดินอาจารย์ว่า เพื่อไปเขียนแผ่นดินไม่ให้มัน นี่เกินไป คุณเข้าใจไหม จิตวานเป็นใครเป็นความรู้สูงสุดของ อาจารย์ปิยะตันสกุลก็คือพระบิดาแห่งจิตวิญญาณก็คือพ่อของทุกคนแต่คือท่านพ่อเข้าใจไหม ฉะนั้น ที่ผมมาพูดเปล่าอยู่นี่ก็ ช่วงแรกก็ว่าตื่นเต้น พากันเข้ามา ดูมาฟังแต่พอหลังๆก็ เหลืออยู่ประมาณกี่คนไม่ถึงพันคนเนี่ย คุณเข้าใจไหม เพราะว่าอะไร เพราะว่าคนมันคิดว่าโมมโนมานะ คิดว่าโมมโนมาเข้าใจไหมครับ มันไม่ใช่หมอดูหมอเดา มันไม่ใช่หมอเดาหมอพูด แต่มันคือข่าวสารต่างหาก คุณเข้าใจไหมข่าวสารเนี่ยการ เนี่ย ที่ผมบอกการโลกคือการเกิดวันภัย แต่แดงที่อะไรเนี่ยทรัพย์สินเหลือของมนุษย์อย่างหนักเข้าใจไหมเนี่ยการชำระโลกคือ เยอะๆหมดนะครับการชำระโลกที่ผม อ่านให้ฟังเล่าให้ฟังกันเด็กไม่ใช่ว่าผมมโนมา ผม สิ่งที่พูดออกมาสิ่งที่มาพูดนะ ได้ฟังมาจากท่านอาจารย์สื่อสารมาจากองค์จีวันองค์ใหญ่คือท่านพ่อเนี่ยเข้าใจไหม ท่านบิดาคือท่านพ่อนั่นเองเข้าใจไหม คุณคิดว่าผมจะ มาบอกตั้ง คอนเทนต์ขึ้นมาแล้วมาพูดมานี่ก็ เห็นไหมลักษณะนิสัยที่ภาวะจิตเสื่อม เข้าใจเนี่ย ทุกคลิปที่ผมลงอ่ะ คือความจริงคือไม่ใช่ว่า ไปมโนไปคิดอย่างนั้นอย่างนี้ใช่ไหม เนี่ย แนวทางการเรียนรู้เพิ่มเติม ร่วมฟังสื่อถ่ายทอดขึ้นความคิดจากกิจวา จะมีในรายการวิทยุเทพทิพย์มงคลธรรมออก ทางวิทยุชุมชนทั่วประเทศ รายการโทรทัศน์วิทยาธรรมผ่านดาวเทียมไทยคอม2ช่อง5 Channel ทุกวันอาทิตย์สุดท้ายของเดือนเวลา ตี 5 ถึง 8 โมงรายการทิพย์ เทพทิพย์มงคลธรรมทุกวันเสาร์7 ถึง 7 โมงครึ่ง สีหนังสือจุดจิตจักรวาลซีรีส์ ตอนนี้ก็มีขายเยอะแยะอยู่ใน ซีเอ็ดก็มีนะแล้วก็ โครงการอบรมจิตวันทายาทโครงการจิตวันสัญจรแล้วก็ ที่เบอร์เว็บจิตวัน .com และ Facebook ก็จะ Facebook ก็นี้รู้สึกว่าท่านอาจารย์ท่านลบไปแล้ว ชม นิทรรศการเติบตอนนี้คือสองรายการนี้ หยุดไปแล้วครับหยุดไปแล้วเพราะว่า มนุษย์ ไม่ค่อยมีใครสนใจเท่าไหร่นะครับก็จะใช่ไหม นี่คือเทียนชัยในตอนไปทำ Love to Love คนที่ไปคือจะได้รับเทียนกลับมาเทียนที่ไปเพราะว่าอะไร ใน56วันอันมึงเป็นอะ แม้แต่เทียน คุณก็จิตลำบากคุณเข้าใจไหม คุณไม่ใช่ว่าคุณบอกฉันเตรียมเทียนเตรียม อันนี้ไว้เลยแล้วเวลาจุดมันจะจุดได้ไหมเข้าใจไหมมันจุดยากเพราะความชื้นอยู่ในอากาศมันมีแล้วถ้าไม่มีพลังความรักที่ผมบอกว่าคุณจะต้องสร้างพลังบวกให้กับบริเวณนั้นเพื่ออะไร เพื่อ แม้แต่เทียนที่คุณใช้เนี่ย มันก็ต้องมีความรัก มีพลังงานบวก เพราะว่าไม่ฉะนั้นคุณจะจุดเทียนไม่ได้ คุณเข้าใจคำนี้ไหมแม้แต่เทียนที่คุณบอกว่าคุณเตรียมตัวเวลาตอนมืดแล้วคุณจะเอามาจุดมันยังจุดลำบากนะ ต้องไม่ใช่ของเล่นๆถึงบอกว่ามันไม่ใช่ของเล่น แล้วก็ไอ้คลิปอะไร คลิปไอ้ที่มียานอวกาศ ไปเติมเชื้อเพลิงดวงอาทิตย์นะมันก็มีคนมาบอกว่า เอ้ยเขาดูด <laughs> เติมเนี่ย ผมก็ไม่รู้จะ ผมจึงมาบอกอีกหนึ่งว่า ก็ท่านพ่อพระบิดาแห่งจิตมารบอกว่าท่านสั่งให้ไปเติมน้ำมันให้แก่ดวงอาทิตย์ เพื่อที่จะส่งพลังความร้อนความรักรุนแรงมาอย่างโลก เพราะว่าท่านพ่อเห็นว่าไอ้ลูกๆนี่มันร่างกายที่ท่านพ่อสร้างไว้เนี่ยมันทำให้ชีวิตมันสั้นลง มันสั้นอยู่เข้าใจไหมหลังๆนี่อายุเท่าไหร่50-60ก็ตายแล้ว ไม่ถึง100ก็จะไหมคุณต้องเข้าใจตรงนี้ไม่ใช่ว่าผมบันดามามั่ว มันจะมีคนมาบอกเอ้ยนั่นมันดูดมั่วแล้วอย่างเงี้ยก็ใจคำนี้ไหมคือคุณไม่รู้คือผมไปคลิปมันสั้นเพราะที่มันสั้นมา มันก็ไม่ได้อธิบายอะไรใช่ไหมบอกไม่ได้อธิบายอะไรคุณก็ว่า นี่มันดูดคือความยึดของคุณนะแล้วก็ไปถ่ายยังไงอย่างเงี้ยข้างก็เขียนนาซาอยู่เคยเห็นคำนี้ไหมคือไอ้ข้างบนก็เขียนนาซาอยู่ คือคนแบบว่าหนึ่งไม่ดูไม่รู้ไม่สนใจแต่ว่าอยากจะมาดูแล้วก็มาจับผิด คุณเข้าใจไหมนี่แหละ คือคนส่วนมากก็อยู่แต่อย่างนี้แหละ คือจับผิดมีแต่พลังงานลบ
เอามาดูคลิปการเติมเชื้อเพลิงให้กับดวงอาทิตย์นะครับ ตัวนี้คือที่เห็นเนี่ยคือเขาถอนออกแล้วนะครับ ช่วงที่เขามาเติมเขาเติมไปนานแล้วนะครับ แล้วก็ที่ถ่ายได้นะคือการกำลังถอนเอาเขาเรียกสายเติมมาออกเข้าใจไหมเห็นไหมแต่คนก็คิดว่าเขามาดูดเอานะครับ นี่คือการเติมเชื้อเพลิงในดวงอาทิตย์